พี่ครับท่านเนี่ยออกมาแล้วนะ แบบว่า ขอท่านเนี่ยเข้าไปในเมืองนะไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ ขอได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าพ่อของท่านหรือว่าคนในเมืองเนี่ยจะอนุญาตให้คนนอกเนี่ยเข้าไปหรือเปล่านะพี่พี่ ไม่รู้ว่าพ่อของท่านเนี่ยจะอนุญาตหรือเปล่านะ คนในเมืองจะอนุญาตหรือเปล่านะท่านสวัสดีครับสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาหาสาวลับแลนะครับผม นะผมเนี่ยก็ อยากจะมาขอเข้าไปในเมืองนะพี่ๆ นะ ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้มีสิทธิ์ เข้าไปหรือเปล่านะครับ นะแต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยเข้าไปในเมืองลับแลนะ ก็พวกพี่เบสพี่จินดาเนี่ยก็เคยเข้าไปกันแล้วนะครับผมนะ ก็เหลือผมนะที่ยังไม่เคยเข้าไปนะ ก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้มีสิทธิ์เข้าไปหรือเปล่านะพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ในป่านะ ก็ยุงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม นะ ก็แดดเนี่ยร้อนมากเลยนะครับพี่ๆนะแบบว่าร้อนมากอยากจะเล่นน้ำเลยนะ โอเคนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมก็นั่งพักอยู่นะแล้วก็ผมเนี่ยก็ เลยแบบว่าเปิดตัวเลยนะครับผม นะโอเคเดี๋ยวผมพักนั่งพักอีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปกันต่อเลยครับผม นะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับพี่ท่านใดที่ ยังไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยก็ กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปกันต่อเลยครับผม โอเคนะพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางไปต่อเลยนะครับ นะก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีสิทธิ์เข้าไปในเมืองหรือเปล่านะ จะได้เข้าไปในเมืองหรือเปล่านะ ดูบรรยากาศพี่ๆ เสียงนกด้วย ก็มีเสียงนกร้องเจี๊ยวจ้าวเลยนะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้เข้าไปในเมืองหรือเปล่านะพี่ ดูท้องฟ้าสวยงามเลยนะ หรือว่าสีฟ้าสวยงามเลย ไม่รู้ว่าผมจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปในเมืองหรือเปล่านะครับผม นะ ก็ผมเนี่ยอยากจะเข้าไปนะ เพราะผมเนี่ยก็ไม่เคยเข้าไปในเมืองเลยนะพี่ๆนะ พวกพี่เบสพี่ จินดาเนี่ยก็ได้เข้าไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าพี่ตั๊กเนี่ยเคยเข้าไปยัง นะผมก็ยังไม่เคยเข้าไปนะครับ ก็อยากจะลองมาขอ เข้าไปในเมืองดูนะก็อยากจะไปดูการเป็นอยู่ของพวกท่านด้วยนะครับผมนะ ก็อยากจะไปดูบ้านเมืองนะครับผมนะว่าอยู่สุขกันยังไงนะอยู่กันยังไงนะพี่พี เอฟ ซี นะ ก็บางทีนะผมอาจจะไป แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าไปนอนนะแค่เข้าไป เข้าไปเสร็จแล้วก็กลับมาออกมานะ แต่ว่าผมเข้าไปเนี่ยก็ ประมาณ ก็ช่วงเย็นๆนะครับพี่อาจกลับมานะแต่ว่าเราต้องมารอลุ้นดูนะว่า เราเนี่ยจะได้เข้าไปนอนหรือเปล่านะครับ นะพี่พี่ เดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะไปเรียกท่านก่อนนะ ก็ถ้าผมมาทุกทีเนี่ยผมต้องเรียกท่าน นะครับสามครั้งนะ น้อง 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 ท่านก็อยู่หนึ่งนึกฟังเดี๋ยว อีกแจ้งเกิดเฮ้ย อ๋อผมได้บอกท่านแล้วนะ ถ้าท่านได้ยินเสียงผมเนี่ยก็ช่วยออกมาเลยนะก็คลิปก่อนน่ะคลิปก่อนเนี่ย ก็คลิปก่อนเนี่ยก็ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยออกมาเล่นน้ำนะพี่ เอฟ ซี แล้วก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ยลื่นตรงนี้นะ แต่ว่าหินเนี้ยเนี่ยหินนี้เนี่ยมันลื่นจริงนะครับผม นะขนาดผมเดินอยู่ดีๆเนี่ยผมก็แบบว่าลื่นลงมาเลยนะ ดีนะที่ท่านเนี่ยไม่ตกมากับผมนะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับ นะ ยุงเนี่ยเยอะด้วยนะพี่ เอฟ ซี นี่บรรยากาศ นี่ นี่นะบรรยากาศนะครับผม นะบรรยากาศที่แสนจะสวยงามเลยนะ ก็บวกกับน้ำไหลนี่ก็คือธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปนั่ง รอที่เดิมนะครับผม นี่เลยนะ พี่ เอฟ ซี แต่ผมเนี่ยก็จะ ตั้งกล้องเหมือนเดิมนะแล้วก็จะพูดคุยกับพี่ๆนะ เพราะผมถือกล้องด้วยเนี่ยผมก็เมื่อยมือนะครับ เพราะว่าผมก็เดินมาก็ไกลพอสมควรเลยนะ ก็จะมีเมื่อยมือเมื่อยขาบ้างนะต้องขออภัยนะครับผม นะ โอเคนะพี่ เอฟ ซี เดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะนั่งรออย่างนี้แหละนะครับ นะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับผม นะเราก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะ ว่าท่านเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะครับ ก็มีลมพัดด้วยนะพี่ เอฟ ซี นะ มีลมพัดก็ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะวันนี้ นะก็แดดเนี่ยออก หรือว่าแดดแรงมากเลยนะ ก็ถ้าผมร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็อาจจะเล่นน้ำนะ นี่ดูท้องฟ้าสวยงามเลยนะครับผม นี่บรรยากาศดีมาก ก็น่ามานอน แคมป์นะ น่ามาแคมป์ที่นี่นะครับ นะเพราะว่าบรรยากาศนี้ต้องบอกเลยนะว่าดีมากๆเลยนะครับพี่ๆ นะก็มีเสียงพวกนกเสียงน้ำไหล ก็บวก ก็คือ บรรยากาศดีมากเลยนะ เสียงนกก็เสียงน้ำไหลนะครับผม นะเป็น บรรยากาศที่สวยงามนะ ก็ผมเนี่ยก็จะไม่ค่อยพูดเยอะนะเพราะว่าผมรู้สึกแบบว่า คอแห้งนะครับผมนะถ้าผมพูดเยอะหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะทำให้ผมเนี่ยคอแห้งนะพี่ๆนะ ก็มีพี่ๆหลายท่านเลยนะบอกว่าผมเนี่ยหรือว่าพูดเยอะเกินไปไหมอะไรไหม ก็ ที่ผมพูดเยอะเนี่ยก็คือแบบว่าผมเนี่ยไม่อยากให้คลิปมันเงียบเกินไปนะ ถ้ามันเงียบเกินไปเนี่ยผมก็กลัวพี่ เอฟ ซี เนี่ยจะเบื่อกันนะครับผม นะบางทีเนี่ยถ้ามันเงียบเกินเนี่ยมันก็จะ เบื่อผมกลัวพี่ เอฟ ซี เนี่ยเบื่อนะผมก็เลยแบบว่าไม่อยากเงียบเกินไปนะครับผม นะ ก็ต้องขออภัยนะถ้าผมพูดเยอะหรือว่าพูดมากเนี่ย ต้องขออภัยนะครับผม แต่ดีนะที่คลิปก่อนนะผมเนี่ยมาเจอท่านทันนะ ไม่งั้นนี้ผมคาดว่าท่านน่าจะไม่รอดหรือว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับผม นะ ก็ผมจะตั้งกล้องนะเพราะผมเดินมาก็เมื่อยมือด้วยนะพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยจะอยู่เงียบๆแล้วก็คอยดูท่านนะครับผมนะไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะได้ยินเสียงที่ผมเรียกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปนั่งดูนะ เดี๋ยวแบบว่าผมจะแอบๆหน่อยนะพี่ๆนะ แต่ว่าท่านเนี่ยน่าจะไว้ใจผมแล้วนะครับผมนะเพราะผมก็มาหาท่านบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ก็ผมอาจจะมีสิทธิ์ที่ได้เข้าไปในเมืองนะพี่ๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งรอดูเลยนะครับผม นะ ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาหรือเปล่านะครับ พี่ครับ ท่านเนี่ยออกมาแล้วนะ นี่เลยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตั้งกล้องเหมือนเดิมนะ พี เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวผมจะ ที่ผมตั้งกล้องเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยจะได้แบบว่าไม่ต้องถือกล้องเข้าไปนะ แล้วก็ท่านเนี่ยแบบว่าไม่ชอบให้แบบว่าเอากล้องไปใกล้ๆหน้าท่านด้วยนะ เอาแบบว่าไปได้นะพี่ๆแต่ว่าแบบว่าไม่ต้องให้ถ่ายเจอหน้าอะไรประมาณนี้นะ ก็ผมจะเอาเข้าไปก็เดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะไม่เจอแบบว่าเรานั่งพูดคุยกันนะ ผมก็เลยแบบว่าต้องตั้งกล้องไกลๆนะ มันไม่ใช่ว่าไกลนะครับผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยจะตั้งกล้องก็ไม่มีที่ตั้งนะ ผมก็เลยแบบว่าต้องตั้งตรงนี้นะครับผมนะ มาทีไรเนี่ยผมต้องตั้งตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีที่ตั้งนะ ถ้าผมจะไปตั้งที่อื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ นะ มันได้นะ แต่ว่ามันมุมไกลนะครับผม นะพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปนั่งพูดคุยกับท่านนะ แล้วก็จะแบบว่าขอท่านเนี่ยเข้าไปในเมืองนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะขอได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าพ่อของท่านหรือว่าคนในเมืองเนี่ยจะอนุญาตให้คนนอกเนี่ยเข้าไปหรือเปล่านะพี่ๆนะ เราก็ต้องมารอลุ้นดูนะครับผม นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเข้าไปนั่งคุยกับท่านเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมคาดว่าเสียงน้ำเนี่ยไหลแรงนะพี่ๆ ถ้าผมคุยกับท่านเนี่ย ผมคาดว่าพี่ๆน่าอาจจะไม่ได้ยินนะครับ นะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะคุยกับท่านเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะมาแปลให้พี่ๆดูคร่าวๆนะครับผมนะ บางทีเนี่ยผมคุยยาวผมก็จำไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวพี่จะหาว่าผมพูดเยอะพูดมากนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับท่านเลยครับผม นะ โอ้
อ๋อเวลาที่
น้ำเยอะน้ำเลยน้ำท่วมเลย ก็พี่ เอฟ ซี ครับ ก็ผมเนี่ยก็ได้ถามท่านแล้วนะว่า ผมเนี่ยถ้าจะขอเข้าไปในเมืองเนี่ยจะได้ไหม ท่านก็ บอกว่าได้นะ แต่ไม่รู้ว่าพ่อของท่านเนี่ยจะอนุญาตหรือเปล่านะ คนในเมืองจะอนุญาตหรือเปล่านะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยต้องกลับไปขอก่อนนะ แต่ว่าถ้าเป็นท่านเนี่ยท่านให้นะครับ นะ แต่ว่าท่านบอกว่าต้อง ไปขอ พ่อของท่านกันนะ หรือว่าคนในเมืองนะครับ นะว่าจะต้องไปขอว่า ต้องไปขอ ว่าจะให้คนนอกเนี่ยเข้ามาได้หรือเปล่านะ ก็ผมก็พูดคุยกับท่านนะ ก็ถามว่าท่านสบายดีไหมอะไร เรื่อยเปื่อยนะครับนะ แล้วก็ผมเนี่ยก็ขอท่านนะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยต้องไปขอพ่อของท่านกับคนในเมืองก่อนนะ ว่าจะให้คนนอกเข้ามาหรือเปล่านะ ก็ถ้าได้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่า ท่านเนี่ยต้องกลับไปขอก่อนนะ ถึงผมเนี่ยจะเข้าไปได้นะครับ นะ ถ้าผมจะแอบเข้าไปเนี่ยมันก็แบบว่าจะเป็นอันตรายแก่ผมนะ แล้วก็แบบว่ามันก็จะไม่ดีนะ ถ้าเราเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปนั่งคุยกับท่านหน่อยนะ ไป ก็พี่ เอฟ ซี ก็ท่านบอกว่าท่านจะเข้าไปในเมืองแล้วนะครับ นี่นะ ท่านเนี่ย ท่านเนี่ยก็เข้าไปแล้วนะครับ นะ ก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยกลับไปขอพ่อของท่านให้นะ ว่า จะให้คนนอกเนี่ยเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ นะ ก็ท่านเนี่ยบอกว่าท่านจะกลับไปถามให้แล้วก็กลับไปขอให้นะ ก็ท่านบอกว่าเดี๋ยว ช่วงเย็นๆเนี่ยก็ท่านบอกว่าให้มา เดี๋ยวท่านเนี่ยจะบอกว่าได้หรือเปล่านะ ก็ผมเนี่ยก็ได้รับปากกับท่านแล้วนะ ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาหานะครับ นะ ก็ผมไม่รู้นะว่าที่เมืองเนี่ยแบบว่า มันจะมืดหรือว่าจะเช้า แบบว่าเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่ามืดพร้อมของเราหรือเปล่านะครับผมนะ บางทีเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางทีเนี่ยของเราเช้าแล้ว แล้วก็ของท่านเนี่ยก็อาจจะมืดอะไรประมาณนี้นะครับนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรีบเดินทางกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาหาท่านตอนช่วงเย็นๆนะพี่ๆนะ โอเคนะครับ นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวลากลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม สำหรับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ